ในเดือนมีนาคมนี้ โชคชะตาราศีของใครเป็นยังไงกันบ้าง เรามาฟังกันเลยค่ะ เริ่มจากราศีเมษ สำหรับคนราศีเมษเนี่ยนะคะ ช่วงนี้ยังเกี่ยวกับเรื่องงาน คนราศีเมษเนี่ยจะได้รับการมอบหมายงานจากหัวหน้างาน หรือจากผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อให้คุณได้ทำ แล้วงานนี้เนี่ยจะมีผลต่ออนาคตแล้วก็ผลงานในระยะยาว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะคะ ควรที่จะแสดงให้สุดฝีมือค่ะ ต่อมาราศีพฤษภ ราศีพฤษภเนี่ยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่มีภาวะวิตกกังวลเรื่องของสภาพจิตใจ ให้ท่านทำใจให้สบายๆ เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกห่อเหี่ยว แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณยังมีดวงดีในเรื่องของงานอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนความห่อเหี่ยวตรงเนี้ยหันมามุ่งเรื่องงาน มามี passion มีความกระฉับกระเฉงในเรื่องของการทำงาน ผลงานที่ออกมาจะดีทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับงานครีเอทีฟหรือว่าความคิดสร้างสรรค์หรือว่าไอเดียแปลกๆ สำหรับคนที่ราศีมิถุน ราศีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้ทำงานหรือว่าดีลงานเกี่ยวกับราชการ หรือว่าองค์กรใหญ่ๆ หรือว่าได้ดีลงานกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะถือเป็นโอกาสอันดี แล้วก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จค่ะ แต่เพียงแต่ว่าคุณอดทนหน่อย ราศีต่อไปคือราศีกรกฎ ราศีกรกฎเนี่ยเป็นราศีที่มีเสน่ห์ ถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดนะคะ ตอนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่รู้ใจ หรือว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่ได้เจอคนที่ถูกใจค่ะ สำหรับราศีสิงห์เนี่ย คนราศีสิงห์ช่วงนี้งานจะเข้ามาเยอะนะคะ จะวุ่นวายยุ่งเกี่ยวกับเรื่องงาน มักจะเป็นงานที่ต้องเดินทาง และที่สำคัญหรือว่าเด่นๆก็คือมักจะเป็นงานบุญ งานกุศล หรือว่างานที่ต้องช่วยเหลือคนอื่น หรือไม่งั้นก็จะเป็นงานที่ไปแก้ปัญหาให้เขานะคะ ต่อมานะคะสำหรับราศีกัน คนราศีกันเนี่ยอาจจะมีความวุ่นวายในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของครอบครัว แต่ว่าแต่คุณจะมีข้อดีก็คือ คุณจะได้รับงานใหม่ๆ หรือว่ามีข่าวดีเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ๆค่ะ ราศีตุล สำหรับคนที่ราศีตุลเนี่ย คุณก็จะมีโชคในเรื่องของคู่ครอง ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนโสดก็อาจจะเจอคนรู้ใจ แต่ถ้าเกิดว่าคุณที่เป็นแฟนกัน มีเกณฑ์ที่จะเข้าข่ายการแต่งงานค่ะ ต่อมาเป็นราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกเนี่ย ในเรื่องของหุ้นส่วน ในเรื่องของงานเนี่ย คุณจะได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆ ซึ่งบางทีเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่คุณคุณคาดไม่ถึง แต่ว่าก็คุณก็ควรจะระวังเรื่องลูกน้องด้วย คอยสอดส่องดูแลให้ดี เพราะว่าลูกน้องเนี่ยอาจจะนำปัญหามาได้ อย่าไว้ใจลูกน้องมากนัก ราศีธนู ราศีธนูเนี่ยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะโชคดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือว่าเรื่องการงาน อันนี้ต้องยินดีกับชาวราศีธนูด้วยนะคะ ราศีมังกรเป็นราศีที่มีเสน่ห์ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการความช่วยเหลือจากใครเนี่ยสามารถเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ คนอื่นๆเนี่ยมักจะตอบตกลงให้ความช่วยเหลือ ช่วงนี้จะเป็นเมตตามหานิยม ณหน้าทอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศีมังกรเนี่ยถ้ารู้ว่าช่วงนี้ตัวเองมีณหน้าทองมีเสน่ห์ ให้รีบทำงานแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างได้เลยค่ะ ราศีกุม สำหรับคนที่ราศีกุมเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีความวิตกกังวล แล้วก็คิดมากในเรื่องของค่าใช้จ่ายเงินทอง แต่ปัญหานี้เนี่ยมันจะผ่านพ้นไป เพราะว่าจะมีผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลืออยู่ ไม่ต้องกังวลนะคะ ต่อมาราศีสุดท้าย ราศีมีน ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่ในช่วงนี้เจอทั้งพระราหูแล้วก็พระเกตุเจอกันเต็มๆ อยากให้คุณดูแลสุขภาพให้มากกว่าปกติ โดยเฉพาะโรคติดเชื้อ ร่างกายคุณจะอ่อนแอมากกว่าช่วงปกติค่ะ สรุปง่ายๆอย่างนี้นะคะ คือราศีที่มีเสน่ห์ณเมตตาเนี่ยราศีมังกร ส่วนราศีที่ขึ้นหม้อเรื่องงานก็จะมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีพฤษภ ส่วนในเรื่องความรักหรือว่าเอ่อเรื่องของหัวใจ ก็จะมีราศีตุล แล้วก็ราศีกรกฎ ส่วนในเรื่องการเงินต้องยกให้ราศีธนูค่ะ จบกันไปทั้ง สิบสอง ราศีแล้วนะคะ ใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถาม คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดหัวใจให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ